สวัสดีค่ะหมอมิ้นนะคะจากเพจ ใน Facebook ดูดวงมิ้นโหรานะคะ หมอมิ้นนะคะมีรับดูดวงนะคะทำพิธีเรียกจิตคนรักนะคะและก็สอนจิตวิทยานะคะที่เล่นกับสมองของคนนะคะตอนนี้ค่ะใครสนใจก็สามารถติดตามในเพจดูดวงมิ้นโหราได้เลยเป็นทาง Facebook นะคะอันนี้ค่ะคลิปนี้จะทำขึ้นมานะคะให้สมาชิกนะคะหรือว่าลูกศิษย์ของหมอมิ้นหลายคนนะคะที่เข้าไปเรียนในคอร์สกลุ่มปิดนะคะนะ เกี่ยวกับว่าทำยังไงให้เขากลับมาทำยังไงให้เขารักหลงไหลเรานะคะเป็นการแบบเรียกจิตคนรักกลับมาเรียกใจคนรักกลับมานะคะหนึ่งในนั้นหมอจะแฝงความรู้ทางจิตวิทยาที่สามารถใช้ได้นะคะในทุกคนทุกเพศทุกวัยนะคะก็คือความรู้ที่หมอมิ้นให้เนี่ยมันจะทำให้หนูเนี่ย นำไปใช้นะคะในครอบครัวในความสัมพันธ์แบบแฟนนะคะ ให้ความรักหนูหวานชื่นมากขึ้น จากคนที่เลิกกันไปจากคนที่ ไม่ได้รักกันแล้วนะคะก็สามารถกลับมาได้จากคนที่จืดจางนะคะจากคนที่แบบ พูดจาไม่ดีต่อกันน่ะเกือบจะไม่เป็นครอบครัวแล้วก็กลับมาคืนดีกันได้บางคนเนี่ยจะหย่าจะหย่าก็กลายเป็นว่าไม่หย่าแล้วอะไรแบบนี้นะคะคือทุกอย่างมันสามารถ เปลี่ยนพลิกหน้ามือหลังมือบางคนเนี่ยบล็อกไปแล้วแต่ก็ปลดบล็อกแล้วก็กลับมา คบกันเป็นคู่รักกันเหมือนเดิมคือทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้เพราะอะไรคะเพราะว่า มันคือ ความรู้สึกมันคือความรู้สึกนึกคิดนะอย่างเช่นวันนี้เราชอบ กิน กะเพราอย่างเงี้ยกะเพราหมูสับแต่พรุ่งนี้เราอาจจะชอบกินกะโรนีกุ้งก็ได้ใช่ไหมคือแบบว่า มันไม่มีใครมาฟิกตายตัวค่ะว่าวันนี้หนูชอบแบบนี้ต่อไปหนูก็ต้องชอบแบบนี้ต่อตลอดไปตลอดชีวิตวันนี้หนูชอบสีชมพูวันพรุ่งนี้หนูชอบสีเขียวไม่ได้นะหนูจะต้องชอบสีชมพูตลอดไปใช่ไหม มันมีเงื่อนไขหลายๆอย่างนะคะในสภาพแวดล้อมในสื่อที่เรารับในสิ่งที่เราไปพบไปเจอนะคะมันแตกต่างแล้วก็มันก็ทำให้คนคนนั้นรู้สึกแบบนั้นแบบนี้กับเราเหนือสิ่งอื่นใดคือแฟนของเราเนี่ยเรามาเข้าเรื่องกันเลยว่า เมื่อแฟนของเราอะเจอเรา รักเรานะคะเขาก็เห็นในเรื่องในสิ่งดีๆไงเราเป็นเพื่อนเราคุยได้ทุกอย่างเออ เราให้อภัยเขาเราพูดหัวเราะมีความสุขเรามีมุกตลกอะไรแบบเนี้ยเขาก็ยิ่งรักยิ่งชอบเราใช่ปะเนี่ยคือสิ่งแรกพฤติกรรมแรกที่เราอะมีให้เขาใช่ไหมแต่พอเป็นแฟนกันแล้วเป็นยังไง พอแบบเริ่มตกลงเป็นแฟนกันก็เอาเลย เออวันนี้จะกลับกี่โมงใช่ไหมกินอะไรทำไมไม่บอก ทำไมทำไปไหนอะไรไม่บอกฉันอะเอามือถือมาเช็คซิ สะสมตอนแรกมันก็สนุกอะ ตอนแรกมันก็โอ๊ยเธอหึงฉันเธอรักสุขอะไรเงี้ย แต่พอต่อไปอยู่กันไปเรื่อยๆคบกันไปเรื่อยๆมันจะชักแบบ ทำไมไม่บอกแล้วมันอยู่แบบพอพอเรามาถามเราอย่างเงี้ยแล้วเรากำลังรีบเรากำลังเร่งเรามีสิ่งที่แบบเจ้านายด่ามาหรืออะไรแบบเนี้ย หรือว่าโอ๊ยลูกหนี้เจ้าคืนเงินอะไรเงี้ยหรือว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ยแบบ มูดดี้ใส่เราเลยอะไรเงี้ย เราเจอปัญหาแย่ๆมาทั้งวันแล้วเงี้ยแล้วเรามาเจอแฟนที่แฟนจะมาบอกว่าเธอไปไหนมาทำไมวันนี้ไม่บอกแล้วจะกินข้าวกับอะไรทำไมไม่บอกเนี่ยฮะ เออคือมันเจอซ้ำๆๆๆคืออันนี้เป็นแค่ปัญหาเล็กๆที่หมอนำมาพูดใช่ไหมแต่บางคนก็คือพอมันสะสมมากขึ้นเป็นปัญหาอะไร ไปมีมือที่สามขอเลิกขอ นะคะขอแบบว่าเออเราไปกันไม่ได้แล้วแต่ก่อนอื่นที่จะมาถึง เรื่องราวอันแย่แบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราต้องมาพิจารณาตัวเองด้วยไม่ใช่ว่าเฮ้ยนี่เขาเห็นแก่ตัวเขาถึงไปมีคนอื่นอะไรเงี้ยเราพิจารณาอย่างว่าตัวเราเองอ่ะมีก็ต้องยอมรับว่าเรามีจุดบกพร่องนะนะ บกพร่องที่เขาอ่ะจะไปมีคนอื่นได้เช่นเนี่ยแหละจู้จี้ขี้บ่นไปงอแงงองแงงเรียกร้องมากเกินไป นะคะไม่ให้อิสระกันและกันไม่มีเวลาเป็นที่ส่วนตัวหรืออะไรแบบเนี้ยอืมผู้หญิงหลาย คนเออหรือผู้ชายหลายคนก็ตามพอรักกันแล้วคิดซะว่าเราอะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอะ หมอจะบอกแบบนี้ว่า แม้ว่าหนูจะจดทะเบียนสมรสกับเขาหรือหนูมีลูกมีเต้ากับเขาอยู่กันมา สิบยี่สิบ ปีแล้วก็ตามนะคะ ก็ไม่มีสิ่งใดที่การันตีว่า หนู ไปต่อกับคนนี้ได้อย่างแบบยืดยาวและตลอดไปนะคะหมอบอกเลยเพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นความรู้สึกนึกคิดตั้งแต่ต้นนะคะว่าอืม เราจะอยู่ด้วยกันได้ไหม นะ มันไม่มีใครกำหนดอะแต่มันสะสมทุกวันทุกวันน่ะนะปัญหาเล็กๆน้อยๆก็จะเป็นปัญหาใหญ่ได้บางคนเรายังไม่ได้พูดเช่นว่า ขี้เหล้าเสพติดการพนันติดเพื่อนติดเกมอะไรแบบนี้นะเออ อันนี้ก็แยกกันไปอีกนะคะหรือว่า เมียภรรยาหรือว่าผู้ชายเนี่ย ไม่ช่วยทำงานบ้านเลยนะไม่มีระ เบียบอะไรอย่างเงี้ยนะเหม็นเน่าไม่ช่วยกันซักรีดอะไรแบบเนี้ย นะมากมาย ประมาณนี้นะคะหมอก็เลยจะบอกว่า เราจะต้อง มาแก้ตรงนี้มาฟิกตรงนี้นะคะอืม